วิธีรีเซ็ตสมาร์ทโฟน IQOO ขั้นตอนแรก ให้ไปที่เมนูการตั้งค่าของเครื่อง จากนั้นเลือกเมนูการจัดการระบบ เลือกตัวเลือกการรีเซ็ต เลือกตัวเลือกการรีเซ็ตที่เราต้องการได้เลย จากตัวอย่างจะเลือกเป็นลบข้อมูลทั้งหมด หรือเรียกอีกอย่างว่าคืนค่าโรงงาน ข้อมูลที่อยู่ในเครื่องทั้งหมดจะหายไปด้วย ให้สำรองข้อมูลสำคัญก่อนทำการรีเซ็ต ถัดมาให้เลือกลบข้อมูลทั้งหมดอีกครั้ง ยืนยันการลบด้วยรหัสพินของเครื่อง ถัดมาให้เลือกลบข้อมูลทั้งหมดอีกครั้ง จากนั้นเครื่องจะรีสตาร์ทหนึ่งรอบ รอเครื่องเปิดขึ้นมาเป็นอันเสร็จเรียบร้อย